นี่มึงไลฟ์ไปไหนอะ เพจเหรอหรือว่า ไอจี
เพจ เพจ
ทำไมไม่มีคนดูเลยอะคุณดังมั้ยคุณดังจริงไหมเนี่ยฮะ คุณดังจริงไหมเนี่ยถามจริง มีคนรู้จักจริงไหมเนี่ย เออไม่ดังจริงเปล่าคนดูสามเก้าคนอะเป๊ก
เออ
ไม่เปลี่ยนเพจใหม่เปล่า ไปไลฟ์ในเพจพวกโกโกโกอย่างงี้ดีกว่าเปล่าเพจฟุตบอลดีกว่าเปล่า เฮ้ยมันมาแล้วว่ะ
มาแล้ว
อุ้ยมาแล้วว่ะพี่สองพันแล้วว่ะ ไฮ เดี๋ยวตบเลยไฮฮีเลยเหรอ
ไฮ
ไฮฮีคืออะไรวะ
ไฮ
ทักทักทายอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
Hi girl อ่า
ไฮ
เดินทางปลอดภัยนะฮะ โอ้ยตายละ มาแล้วอย่าว่าแฟนนุช ดูอยู่เฮ้ยมันแป๊บเดียวมันสี่พันแล้ววะ ผลิตให้ส้มตำแห้งไป ส้มตำแห้งคืออะไรวะ
ได้แล้วได้แล้วเออเผื่อไปอเมริกาแล้วแบบอยากกินส้มตำไง
อ๋อ ตบมาเตะกลับนะครับพี่โอ๊ตไม่โกง ไม่โหดจังเลยวะ จริงๆเนี่ย นุชเนี่ยกูคุยกับพี่ป๊อปแล้วกูวิเคราะห์แล้ว
อืม
มันไม่ใช่แฟนคลับมึงหรอก
อ่ะ
มันคือองค์กรลับ ที่ทำงานร่วมกับศูนย์ศูนย์เจ็ดเชื่อกูเพราะเขาแทรกซึมอยู่ทุกที่
ใช่
เมื่อวานนะกูไปเล่นเล้านะ กูบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเล่นเพลงผลิตโชคกูได้ยินเสียงหวีดร้องว้าวออกมา บ้าจริงลามมาถึงเราแล้วเหรอเนี่ย
ที่เลยใช่ป่ะ
ทุกที่ทุกเวลา
อ่ะลองแทนโชคไหม
นี่เห็นไหม เห็นป่ะดูดิ เห็นป่ะ
แท็กซึมหน่วยงานลับ
เห็นป่ะเป็นหน่วยงานลับนี่ยังห่วงเลยนะว่าขึ้นเครื่องบินไปอยู่ในห้องน้ำจะมีนุชแอบอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า ก็กลัว ว่าเออเวลาสมมติว่ากูขี้อยู่แล้วก็มีมือจกแว่ขึ้นมาอย่างเงี้ย
จบ
Please meet you my dear oh baby oh yeah you go girl
ถามแฟนๆดิว่าอยากฟังเพลงอะไรที่
เออ อย่าเออเออ
ที่อเมริกา
เออนี่คือคนที่อเมริกาเขาดูแล้วใช่ไหม
นั่นอันนี้มันทั่วโลก
อยากฟังเพลงอะไรกันนะครับก็ ขอเข้ามานะฮะแต่อย่าขอผู้จีหอยพวกเราต้องเกรงใจกันบ้างว่าแกะไม่ทันโทษที หน้าพี่โอ๊ตบานบังเฮียเลยค่ะเออแล้วเนี่ยให้กูถือข้างหน้าด้วยหน้ากูก็ใหญ่อยู่แล้วด้วยเฮีย แต่โอ๊ตฝากดูแลผลิตด้วยเอาจริงนะ
นี่ไงข้างหน้าเนี่ย
ให้พี่ดูแลตัวเองก่อน
ข้างหน้าเนี่ยนุกเต็มเลย
ข้างหน้านุชเต็มเลยนี่เป็นไงกองทัพนุชอีกแล้วดูเห็นไหม แท้แท้แท
ของมึงของมึงอัน้นี้ของมึง
เป็นไง นุชอยู่ทุกที่ ฝากดูแลเฮียด้วยค่ะ รักพี่โอ๊ตรักสามีค่ะ เดินทางถึงแล้วไลฟ์มาแล้วค่ะนุชรอค่ะ stand by very good หน้าพี่บังสี่ในห้าของหน้าจอค่ะ เร็วมาก เดี๋ยวทุบเลย นี่เห็นไหมเห็นไหมกองทัพนุชเห็นไหม แทรกซึมอยู่ทุกที่เห็นไหม มันแทรกซึมอยู่ทุกที่
ใช่อันนี้ครับ
เฮ้ย
บ๊ายบาย
เพลงมึงเป็น top airplay แล้วเหรอ อันดับหนึ่ง
เพราะแรกเคยคืออะไรอ่ะ
อันดับหนึ่ง ครับสวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวฉันจะหาให้ดูผัวเธอนะ เดี๋ยวรอผัวพวกเธอก่อน เนี่ย
เงียบ
กลายเป็นว่ากูก็ต้องมาเป็น คนไลฟ์เลยเห็นไหม เออ เนี่ยไม่ได้ให้กูไปเป็นนักร้องนะกูรู้ นี่นี่นี่ไง อันนี้ฮะ สิบกว่าวันครับ
อันนี้คือ
ขาพี่มันหลุด
เอาเกรดนี้ อันนี้
เป็นไงกูต้องมาคอยเนี่ยถือเนี่ย ใช่เป็นพนักงานเป็นพนักงานไลฟ์จริงๆแล้ว job เนี้ยที่จ้างไม่ได้จ้างมาร้องเพลงนะจ้างมาติดตามถ่าย โอ้โหนี่เป็นไง อ่ะ นุชทุกคนเดี๋ยวพี่จะสนองนีดให้นะ
อะไรตามไปน้องน้
ใช่ใช่แอบตามไป เดี๋ยวจะแอบตามผัวเธอไปถ่ายในห้องน้ำ จะได้รู้กันไปเลยว่าของใครมันของจริง
ำขี้นะ
อืม จะได้รู้ไปเลย ว่าที่เขาเรียกโอ๊ตสามขามันเป็นยังไง
คือสั้นทั้งสามขา
ช้อปปิ้งก่อนได้ไหม
ช้อปปิ้งอะไรล่ะเข้ามาข้างในแล้วมึงจะช้อปปิ้งอะไรล่ะ
นี่นี่ไงนี่ไง
มันเดินออกไปไม่ได้แล้ว มันออกไปไม่ได้แล้ว มันมีกระจกไงมึง อันนี้เรียบร้อยเลย
ยังยังอยู่ตรงนี้
ขอบคุณครับ
ต้องแสดงตัวตน
พนักงานสวยจังเลยนะ ไม่ต้องถ่ายผลิตแล้วกูว่าถ่ายพนักงานดีกว่า อย่าเพิ่งไปดูนะนุชทุกคนรอก่อนช่วงเวลานี้คือ moment ของพี่
สารถ้างั้นรบกวนถอดแมสด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
นั่งไหนดี
เออเต็มหมดแล้ว
อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่น
ขาเชิญค่ะพี่ว่าฝากเสียงนะพี่อ่ะ
อ่ะอ่ะ
อัลโหล จะไม่ได้เจอกันหนึ่งเดือนนะครับ อยากนั่งริมริมอ่ะ เอโล จะไป หนึ่งเดือนนะจ๊ะ หนึ่งเดือนเลย ไม่มีคอนเสิร์ตแต่ว่าจะไลฟ์ นะครับ เป็นหวัดมากวันนี้ น้ำมูก ไหลไม่หยุดเลยครับ เป็นภูมิภูมิแพ้ เดี๋ยวเราจะไป flight อี วา Air กันนะครับ นี่ เมื่อคืนไม่ได้นอนครับ ไม่ได้นอนเลยแบบ เลย เพราะว่าไปพัท ไปงานที่พัทยามา แล้วก็ กลับตีสอง แล้วก็ กลับมาถึงก็กว่าจะอาบน้ำ แล้วก็จัดกระเป๋า จัดกระเป๋าเสร็จประมาณ เก้าโมงเช้า แปดโมงเช้า เก้าโมงเช้า แล้วก็ยังไม่นอน
พี่เป้คะขอลายเซ็นได้ไหมคะ
ได้ครับ
หนูขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ มานั่งนี่เลย
โอ้ยพี่เป้คุณไลค์ด้วยอ่ะลูก
ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์นุชอยู่ทุกองค์กรนะครับ ขอเซ็นลายเซ็นก่อนนะ
ค่ะ
โอ้ยอยากได้มากเลยอ่ะ
เซ็นตรงนี้เหรอครับ
เราไม่มีอ่ะใช้ boarding pass ได้ปะ
เออเอาวันนี้มาวันนี้
มาคนละใบ
เป้หนูขอด้วย เอาเลย <laughs> มีประโยชน์ก็วันนี้แหละ
ขอบคุณค่ะ
พี่โอ๊ต พี่โอ๊ตไปไหน
พี่โอ๊ตอยู่ไหนแล้วครับ
ก็อยู่นั่งอยู่อะค่ะ
พี่โอ๊ตนั่งอยู่เหรอ
ค่ะพี่เป้
ขอบคุณครับ
ขอถ่ายรูปเลยได้ปะ
ได้ครับถ่ายเลย
พี่เป้คะจะมีแต่นะอะไรแบบนั้นมาดูค่ะมึงถ่ายหน่อยดินุ๊ก
พี่ก้อยถ่ายใช่ไหม
ใช่
ได้ครับ
หนึ่งสอง อีกรูปนะคะหนึ่งสอง เจนนำ
ขอบคุณค่ะเช่นด้วยค่ะเช่นด้วย
ขอบคุณครับ
มึงกูขอถ่ายมั่งได้ไหม
นะ
โอเคก็โอเค
ไม่ได้นอนเลยง่วงมากเมื่อกี้ไปนวดมาแล้วก็ หลับไปแป๊บหนึ่ง
หนึ่งสอง อีกรูปนะคะหนึ่งสอง ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอโทษนะคะ
หมวกไหมพรมมีคนให้มา อยู่แถวเนี้ยแหละ
เยอะเคียวเยอะ
ใครก็ไม่รู้
เอาก่อนเอาด้วยกัน หนึ่งสอง จ้า ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคร
พี่เล็กขอับคุณค่ะ
บ
พี่คะบอดแล้วนะคะ
อ้าวไปแล้วเหรอ เพื่อนยังไม่ไปเลยอ่ะ ใช่งั้นเดี๋ยวต้องขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ เดี๋ยวถ้าเกิดไลฟ์ได้เดี๋ยวจะมาหาใหม่นะครับ เดี๋ยวไปดื่ม แชมเปญสองแก้วแล้วหลับดีกว่า Bye love you งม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 ง